เราจะส่งไปให้เดวิดเบคแฮมเบคไม่ยอมใส่ซองมาพี่เบคไม่รู้ประเพณีเรา
ไปมอบการ์ดให้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเจี๊ยบเขาก็มอบการ์ดเจี๊ยบก็บอกว่า 25 มกราคมค่ะพี่ แล้วก็ยื่นหน้าไปถามพี่ยังอยู่ไหมคะพี่ยังอยู่ไหมคะพี่คนนั้นก็สะดุ้งตันไปประมาณ 5 วิตอนนี้มีแฮชแท็กเพิ่มขึ้นเจี๊ยบกาลเทศะเจี๊ยบกาลเทศะ
ลองได้ไหมคะลองใหญ่ไว้ก่อนเนาะลองใหญ่ไว้ก่อนเนาะ
ลองสวมได้นะ อันนั้นพ่ออันนี้หลานเลยนะ
อย่างของผู้ชายมีเป็นแบบแหวนเกลี้ยงๆไหมคะ
ถ้าแหวนเกลี้ยงนี้แนะนำให้ไปเครื่องเงินเมืองน่านดีกว่าเครื่องเงินเมืองน่านดีกว่า
ทำไมน้องเต้แรงใส่พี่อะ
จะได้การ์ดสักที
เรียนเชิญพี่เอนะครับ
ยินดีต้องมีธีมอะไรไหมคะเนี่ย
ไม่มีเลย
เดี๋ยวพี่แต่งตัวไปฆ่าเจ้าสาวไปฆ่าเจ้าสาวขึ้นมาไม่เอานะพี่นะ